ก็สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้พามาดูรถเซโนะนะ นี่สำหรับรถ ที่มันทุกหนักๆนะครับ น้ำหนักไอ้น้ำหนักมันกดลงมาตรง คอลากเยอะนะครับ นี่
ดูไว้
ดูไว้นะครับ
ดูไว้เป็นอัฐาหรณ์
สำหรับ ใครที่ชอบรองเหล็กเส้นด้วยนะครับ ดูไว้ครับ อย่าไปรองนะครับ เอาไว้เดิมๆดีแล้วนะ เราแค่ไปทำตรงข้อล่างเอานะครับ นี่ ขาดไปแล้วหนึ่งนะครับ ดีนะเห็น รถเปล่าอยู่ ถ้าไปบรรทุกเนี่ยมีวางได้ยกแน่นอนครับ
นานแล้วทำไมทำ
นี่นะ ขาด
นานแล้วทำไมทำ
โอ้ฝนตก นี่พยายามให้ มันอยู่เดิมแบบนี้นะครับ นี่ แต่ว่าเทเลอร์ทรงพวกผมทำเนี่ยไม่ไม่ต้องหักเยอะนะครับ แต่มันจะเชิด เชิดอยู่แล้วนะครับ มันมี เทคนิคทำอยู่นะครับ ว่าไม่ต้องหักคอลากเยอะนะ แต่ว่าเทเลอร์จะเชิด ตรงนี้จะเรียบนะครับ จะเชิดตรงกระบะนะครับ ตรงกระบะจะจะเชิดขึ้นครับ ไม่ต้องหักตรงนี้เยอะนะ นี่ครับ หัก หักตรงนี้เยอะก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนใครที่ใช้คอลากที่มันเป็นแปะนะ ถ้าหักเยอะเนี่ยมันสูงนะครับ เวลาขนหนักแล้วเข้าโค้งเนี่ยโอกาสคว่ำเยอะนะครับ เพราะว่ามันมันจะเหวี่ยง เหวี่ยงโครงไปด้วยนะครับ นั่นคือข้อเสียนะครับ ข้อดีคือได้แค่ทรงเฉยๆนะ ได้แค่ทรงแต่ใช้งานไม่ค่อยดีนะ ถ้าฝั่งผมขับเนี่ยคว่ำแน่นอนนะครับ เข้าโค้งที่นี่ เข้าเร็วนะครับ นี่ ได้มา เชื่อมใหม่นะเดี๋ยวให้ช่างทูนเกียร์ก่อนนะ แล้วก็แนะนำอย่ารองเหล็กเส้นนะ ก็ คันนี้เคยลองมาก่อนนะครับ แล้วก็ แตกรอบหนึ่งแล้วก็เชื่อมไว้ นี้ไม่อยู่นะครับ แล้วก็แตกอีกนะครับ ก็เลยต้อง ตัดออกเลยนะครับ มันมันแตกฝั่งหนึ่งแล้วนะมันขาดหมดเลยนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังไม่ขาดนะ แล้วก็ตัดเอาออกมาเชื่อมใหม่เลยนะครับ ว่าเมื่อก่อนเข้าเชื่อมได้ไม่ดีนะมันติดล้อติดอะไรด้วยนะครับ แล้วขออนุญาตไปเชื่อมกันนะ กับช่างทูนนะนู่น เด้ง
ตอบตองโน่บ่
อันนี้ก็ เชื่อมเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้นี่ ไปเชื่อมนะ
แต่ก่อนนะครับ
ตัวนี้ดามเป็นเหล็กตัวเก่าดามไว้นะ
คิว เอ
เราเชื่อมมาแบบนี้นะแล้วก็นี่นะเอาแผ่นเพจมาตัดเชื่อมต่อไปอีกนะ ด้านนี้จะไม่เชื่อมนะเมื่อกี้เชื่อมแล้วฝั่งหนึ่งนะเชื่อมแค่ฝั่งเดียวนะครับเพราะว่าตัวติดโครงเชื่อมสองข้างแล้วมันจะแตกข้างเราเชื่อมมันร้อน เดี๋ยวโครงมันจะทะลุนะครับ
เอา
ต้อง
จรก จรกจรกรึด
เชื่อมพอดี นี่ก็ <coughs> เชื่อมไปหมดแล้วนะข้างล่างนี่
มุจอเม็ด
แต่เชื่อมไม่สวยนะครับ ผมไม่ได้จบช่างเชื่อมนะจบแค่มสามนะครับ
โอ้เอ้ย
แค่เคย
ได้เรียนช่างเชื่อม
เรียนเคยยูนะครับ ยูเจ็ดแปดเดือนนะ
อุเทือน
อูไหน
ทำเหล็กดัดนะก็
อูไหน
เลยหัดเชื่อม
อูงาน
หัดเชื่อมตั้งแต่อายุประมาณสิบเจ็ดนะครับ นี่ก็
ทำไมเราเดินจริง
ยี่สิบหกแล้วก็ ประมาณนั้นครับ หัดเชื่อมมาเรื่อยนะ ไม่ได้เรียน
อ่ารุดเรื่อง
ก็ พอได้แก้ขัดกันครับ ทำให้ทีมงานนี่แหละ ก็
ใหญ่
ในทีมงานส่วนมากก็ ทั้งเครื่องทั้งโครง ทั้งอะไรก็ทำกันเองนะครับ
เนียนกริบ
ก็ไล่กันเองหมดเลยนะครับ
เป็นไหนเป็นไหน
ไม่มีเข้าอูนะครับ
สักสีดู เราจะบอกเรื่องให้สักสีเนาะ
โครงเนี่ย
หนักนักต้องลุ่มเอง
คันนี้ก็ทำมาแล้วนะครับรอบนะ
ไอ้โปรย
งบไม่ถึงหมื่นครับใหม่ทั้งทั้งหมดนะข้างในลูกปืน พวกเราอะไรฟอกใหม่หมดเลยนะครับ งบไม่ถึงหมื่นนะ
เยอะอีกแล้วนะครับ
ก็พร้อมไล่เบาให้ด้วยนะครับ
เหยียดหมาเยิม
ก็มีวิธีทำอีกนะครับไล่เบา ทำยังไงให้โครงมันวิ่งดีนะ
จะมุดไปสิใครลัง
นี่ ไปเจอ ลิ่มนะมันกินเพลาแล้วนะมันรวม ทำได้ประมาณสองปีนะครับตัวนี้ขนาดทำใหม่นะ ตัวเพลาทำ taper หมดแล้วนะครับ ก็ยังเอาไม่อยู่นะ
ก็สายหำครับ
ระห่ำเกินครับ
เย็ด
บัญชีน้ำ
ดูวินนะครับ
อืม
วินนี่ก็รังรังมูเล่นะก็ตัดเชื่อม
อืม
เราเธอพันแล้วพอพอพอ
เองหมดนะ ทำเองนะนี่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ตั้งศูนย์ก็พอคร่าวๆนะก็เอาเลยไม่มีเครื่องกลึงจับนะ ส่วนท่อเนี่ยต้องถามช่างทูนนะ ท่อไอเสียเนี่ยท่อลงพื้นเนี่ยโอ้โห
ก็
ขอทะลุ
ว
มี
วิจัยอยู่นานเหมือนกันนะกว่าจะได้เสียงมันด้วยนะ
ติ๊กต็อกเขาให้ผมรีวิวแต่ผมไม่รีวิวหรอก
ขอทะลุนะ
<laughs> ก็ใครที่ถามใน
เขาทะลุ ผมอายเขา
ช่อง TikTok ของไข่ตุนนะครับก็เนี่ย
ขอทะลุนะ
ดูท่อนะครับ เสียงใหญ่จะไม่ใหญ่ให้ตัวนี้นะ ใหญ่ๆนะครับ ก็ ยิ่งยาวยิ่งนุ่มนะครับยิ่งสั้นยิ่งเสียงแตกนะ
อันนี้อันนี้ปลายปลายหกสิบแปด
พักก็ พักก็พอสมควรครับก็ไม่ต้องยาวไม่ต้องสั้นมากพอแต่เข้าใส่ง่ายๆนะ ถ้ายาวเกินก็ถอด
นี่แบบ
อืมบุย
ถอดสายยากนะครับนี่ก็ประมาณนี้เลย
โตต่อ
บุมา
ไม่บ้ายุ่งเจอ
ง่ายดีนะ
นะ
นี่ อะไรหักเปลี่ยน
นี่ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้ว
ลงเรงเนี่ย
ไม่มีค่าช่างนะครับทำให้ในคนทีมงานนะ ทำในทีมงานก็ ไม่คิดนะครับ อืมก็
มุยก็บัสกาวอ่ะพลีเกิด
จบไปนะครับในงาน
โอ้
สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเท่านี้นะครับ
เอ้ ต่อ
ขอบคุณที่
เอ้หัวเกียร์
รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปซ่อมโครงอยู่ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีนะครับ สวัสดีครับ